สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำรถบดหน้าเหล็กหลังยางนะคะ คันนี้จะเป็นขนาด สาม ตันค่ะ รุ่น SAKAI TW สามห้าสอง นะคะ สามห้าสอง เดี๋ยวเรามาชมสาธิตกันเลยค่ะ นี่เป็นหนัก สาม ตันนะคะ นี้เป็นเลี้ยวเอวนะคะ แล้วก็ ยางหลังสี่นะคะ สี่เส้น ตัวเครื่องยนต์นะคะ คันนี้จะเป็นคูโบต้าสามสูบนะคะ สอบถามเพิ่มเติมนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ